โอเคครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง มีใครนะครับที่ ควรจะนะจำเป็นนะที่จะต้องทำ cardio และใครที่อาจจะไม่จำเป็นต้องทำ cardio บ้างนะครับซึ่ง cardio ในที่นี้นะครับในที่นี้ผมจะ เอาเป็นว่าเอาขอเป็นความเข้าใจทั่วกันนะครับก็คือ กิจกรรมที่เราเดินเราวิ่ง จ็อกกิ้งนะครับเดินสายพานปั่นจักรยานว่ายน้ำอะไรต่างๆนะพวกนี้ผมก็จะขอถือว่าขอเรียกว่าเป็น cardio นะคือผมจะไม่ได้พูดถึงแบบ cardio ในเชิงแบบโอ้โหต้อง heart rate 70-80% แบบเหมือนนักกีฬาแบบฝึกกล้ามเนื้อหัวใจ cardio อะไรอย่างนี้นะครับคือความหมายเขาว่า cardio ในที่นี้นะเอาแบบว่าเดินนะ ง่ายๆนะเดิน moving นะครับ คือประโยชน์ของ cardio นะ มันมากนะครับมันมากมายมหาศาลนะครับส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะชอบ cardio มากๆนะครับตอนเช้าคือ cardio ของผมก็คือการเดิน ประมาณ 19,000 ขั้นต่ำนะครับผมเดินนี้ทุกวันทุกเช้านะครับถ้าไม่ได้มีกิจกรรมอะไรหรือไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมก็จะพยายามตื่นขึ้นมาสิ่งแรกที่ผมจะทำก็คือผมจะไปเดินก่อนเลยนะครับผมก็จะเดินแล้วก็ จะวางแผนที่จะต้องทำภายในวันนั้นๆนะครับเหมือนคือเรามี schedule อยู่แล้วล่ะเรารู้ละวันนี้ต้องทำอะไรบ้างแต่ก็จะแบบ เหมือนตบๆให้มันแบบเข้าที่เข้าทางคิดดูสิฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่าแล้วก็ อาจจะเป็นการเดินฟังพอดแคสต์นะครับเดิน หาความรู้ให้ตัวเองด้วยซึ่งในขณะเดียวกันเราก็ได้ออกกำลังกายด้วยนะครับได้ออกกำลังกายเลือดลมหมุนเวียนนะเหมือนพร้อมตื่นที่จะเริ่มกิจกรรมในแต่ละวันไปด้วยนะครับก็จริงๆประโยชน์มันก็มหาศาลนะทุกคนถ้าทำ cardio ได้ก็ดี นะครับโอเค พูดถึงกลุ่มคนที่ผมว่านะครับจำเป็นก่อนนะครับควรจะนะครับที่จะต้องทำ cardio นะครับก็คือ ถ้าอาชีพของคุณนะครับ เป็นงานนั่งโต๊ะนะงานนั่งโต๊ะงานออฟฟิศต้องนั่งทั้งวัน8โมงเช้าเลิก5โมงเย็น9โมงเช้าเลิก6โมงเย็นนะครับ คือร่างกายคุณจะแบบ stiff มากมันไม่ได้ move มันไม่ค่อยได้ขยับนะโอเคมีขยับเขยื้อนบ้างแต่ว่า ไม่ค่อยได้เดินไม่ค่อยได้อะไรครับมันคือมนุษย์เราไม่ได้ถูกดีไซน์ให้มานั่งโต๊ะนะครับมนุษย์ในยุคตั้งแต่แบบ BC before Christ ออกมานี่เราเกิดมาเป็นนักล่านะครับมนุษย์นี่เป็นนักล่าเราวิวัฒนาการด้วยเทคโนโลยีเข้ามาขนาดนี้เราก็อย่าให้มันแบบ ครอบงำนะครับแบบทำให้เราสูญเสีย physical performance ต่างๆเข้าไปหรือว่าแม้แต่พูดถึงเรื่องแค่การ maintain สุขภาพ ให้มันดีนะให้เลือดลมหมุนเวียนนะครับเราก็ต้องได้ใช้กล้ามเนื้อบ้างนะบางคนก็คือตื่นมาก็ขับรถมาที่ทำงานนั่งทำงานทั้งวันแล้วต้องขับรถกลับบ้านนะไม่ได้ขยับเลยนะผมว่ามันจะไม่ค่อย work นะครับในสุขภาพระยะยาวเท่าไหร่ นะครับที่จำเป็นนะนี่ผม recommend นะควรจะแล้วกันนะฮะ คนที่ทำงานนะมีงานแบบ sedentary jobs นะครับงานนั่งโต๊ะงานออฟฟิศ นะครับ ต่อไปก็คือ ข้อ2นะครับถ้าจำเป็นนะครับคือ ถ้าเวลาว่างนะครับเวลาที่โอเคคุณว่างแล้ว คุณไม่ได้เป็นคนที่แบบชอบออกนอกบ้านมากเท่าไหร่หรือว่ากิจกรรมส่วนใหญ่นะครับเป็นแบบนั่งดูหนังฟังเพลงอยู่บ้านนะนี่ผมพูดถึง general ทั่วไปนะครับพักผ่อน ลองไปเดินบ้างนะครับออกไปเดินบ้างอย่าให้แบบว่าทำงาน 8 to 5 ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วเสาร์อาทิตย์มีเวลาว่างก็นั่งแหมะอยู่ที่เดิมอีกนะครับนี่สุขภาพ หรือว่า life span ระยะยาวของคุณนี่มันจะแบบผมว่ามันจะสั้นลงนะครับมันจะไม่ค่อยได้ move ไม่ได้ออกกำลังกายเท่าไหร่ อย่าให้เลือดลมมันหมุนเวียนบ้างนะครับแล้วก็ขยับขยายเขยื้อนร่างกายซะบ้าง นะครับต่อไปข้อ3นะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นบุคคลที่ เดินก้าวเฉลี่ยนะครับแต่ละวันไม่ถึงนะครับไม่ถึง 3,000 หรือ 5,900 เอาเป็น 5,000 แล้วกันแบบสูงขึ้นนิดนึงนะครับไม่ถึง 5,000 เนี่ยทุกวันปกตินะครับต่ำกว่านี้อยู่แล้วนะ ผมว่าควรจะแอดกิจกรรมนี้เข้าไปบ้างนะครับกิจกรรม cardio บ้างเดินบ้างนะครับเดินวันหนึ่งสักเพิ่มไปสัก30นาทีสักหน่อยให้ได้ทุกวัน นะนี่เราต้องรักษาสุขภาพกันนะครับระยะยาวกันด้วยนะครับประโยชน์ของ cardio ก็ช่วยหลายอย่างนะที่ผมบอก นะครับลดไขมันได้ด้วยนะได้ใช้พลังงานหมุนเวียนนะครับให้กล้ามเนื้อได้ออกแรงบ้าง นะครับต่อไปข้อ4นะครับนี่ก็ข้อสุดท้ายนะโอเคถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้ว นะออกกำลังกายแบบ weight training อยู่แล้ว แต่ volume การซ้อมของคุณเนี่ยอาจจะน้อยกว่านะครับ10เซต ต่อ1 session นะครับหรือว่าออกกำลังกายโดยปกติเนี่ย weight training น้อยกว่า3วันต่อสัปดาห์นะครับ ผมก็จะ recommend นะครับให้ ทำนะครับให้ทำกิจกรรมที่เป็น cardio ด้วย นะครับมันก็จะได้เพิ่ม activity ที่ได้ burn calories มากขึ้นนะครับได้ training มากขึ้นจากที่คุณโอเคคุณทำอยู่แล้วแต่ว่าถ้า volume มันไม่ได้เยอะมากนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ phase ไหนในการซ้อมของคุณการออกกำลังกายของคุณกีฬาของคุณกิจกรรมของคุณแต่ถ้ามันน้อยกว่า10เซตต่อ session นะครับ ก็ทำซะหน่อย นะครับผมยังมองในมุมกว้างอยู่นะมองในมุมกว้างที่แบบมนุษย์เราก็ ไม่ได้เกิดมานั่งโต๊ะอยู่ดีอ่ะมันต้อง moving นะครับ physical แบบความเป็นเลิศทางกายภาพเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับประโยชน์ก็เยอะอย่างที่ผมได้แจ้งไปนะส่วน ในทางกลับกันเลยนะในทางกลับกันเลยก็คือคุณอาจจะนะครับไม่จำเป็นนะครับ ถ้าข้อ1นะครับคุณ งานประจำของคุณเป็นงานที่ค่อนข้าง active นะครับต้องเดินต้องยืนต้องไปไหนทำอะไรขยับตัวตลอดนะครับอาจจะไม่ต้องนะอาจจะไม่ต้องคือจะทำเพิ่มก็ได้แต่อาจจะไม่ต้องทำเพิ่มก็ได้ นะครับหรือว่าข้อ2นะครับนี่คือทั้งหมดนี่คือกลับกันกับ4ข้อแรกที่ของคนที่ควรจะทำนะก็คือ ถ้าเวลาว่างของคุณนะคุณมีกิจกรรมที่ active อยู่ตลอดเวลานะครับเช่นเตะบอลกับเพื่อน เต้น ขี่สเก็ตบอร์ดใช่ไหมอะไรเซิร์ฟสเก็ตใช่ไหมเซิร์ฟสเก็ตไถๆไป นะคือถ้าคุณเป็นคนที่ active อยู่แล้ว กิจกรรมพวกนั้นอยู่แล้ว outgoing อยู่แล้วนะครับ เดินเล่นเดินเที่ยวอะไรประจำอยู่แล้วนะครับ ก็ อาจจะลดลงได้หรือไม่ได้จำเป็นที่ต้องทำเพิ่มมากขึ้น นะครับ ต่อไปข้อ3นะครับกลับกันเหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าเกิดกิจกรรมของคุณทั้งวันการเดินของคุณเนี่ย ค่าเฉลี่ยโดยปกติอยู่ที่ 5,900 ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ normally อยู่แล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องทำนะเหมือนคุณก็ได้แทบจะเดินหมุนเวียน เลือดลมอยู่แล้วทุกวัน นะครับ ต่อไปข้อ 4 นะครับ ถ้าเกิดว่าโอเค คุณเป็นนักกีฬาซ้อมอยู่แล้วนะ ถ้า volume การซ้อมของคุณเนี่ย10 เซตถึง 20 เซตขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ ก็ ไม่มีความจำเป็นนะครับ ก็ที่จะต้องทำมากนะ เพราะว่าคุณ ได้ออกกำลังกายหนักหน่วงอยู่แล้วนะครับ อาจจะเป็นแค่เดินชิวๆเดิน warm up cool down ก่อนหลังออกกำลังกายก็อาจจะเพียงพอแล้ว นะครับ แต่ก็นะครับ ถ้าไงถ้าเกิดคุณมี เป้าหมายที่อยากจะ สุขภาพดีอ่ะผม in general อ่ะคือควรจะทำอยู่แล้ว ไม่ควรจะหาข้ออ้างมาหลีกเลี่ยงนะครับ ถ้าทำเพิ่มได้ยังไงมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับ The more you do, the better your health is always นะครับ cardio ไม่มีเสียหายนะครับ ก็ผมว่า แล้วแต่คนแล้วกันก็ลองจัดการจัดสรรบริหารเวลากันดู นะครับ ก็ไงก็สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือ มันคือทำเพื่อตัวคุณเองนะ <laughs> มันทำเพื่อผมมันทำพี่ชินบอกนู่นนี่นั่นนะครับคุณทำคุณก็ได้ของตัวเองไปนะครับ ผมไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะ ผมแค่มาชี้แนะให้ฟังเฉยๆนะครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆก็หวังว่าจะได้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยจากคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ